ฮัลโหล สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double T Reaction และวันนี้เราจะมาป้ายยา กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Sweet Tooth ซึ่งเอาจริงๆเราคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ลิ้มลองซีรีส์เรื่องนี้ไปบ้างแล้วล่ะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ดูเรื่องนี้ เราก็จะมาป้ายยาให้ได้รู้กันว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้าง เป้าหมายของการป้ายยาของเราก็คือ ขอแค่ใครสักคนที่ฟังเราและอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้ ถือว่าเราทำสำเร็จแล้วกับการป้ายยาครั้งนี้แล้ว โอเค เรามาเริ่มกันคร่าวๆกับ Sweet Tooth กันเลยดีกว่า โอเค Sweet Tooth เนี่ย เป็นเรียกว่าไงอ่ะ เป็นซีรีส์ที่ทำมาจาก comic book แต่ว่าต้องบอกว่าเราไม่รู้เรื่อง คือเราไม่เคยรู้เรื่องของ Sweet Tooth มาก่อนเลย เรารู้แค่มันเป็นมาจาก comic อะไรอย่างนี้ ก็เป็นว่าในมุมมองของเราเราก็เป็นแค่คนที่ดูจาก เป็นคนดูหน้าใหม่ เป็นคนดูที่แบบรู้ไปพร้อมๆกับพวกคุณนั่นแหละ โอเค Sweet Tooth เนี่ยเป็นเรื่องราว การผจญภัยของเด็กน้อยที่มีเขากวาง ซึ่งเขาชื่อว่ากัส กับโลกที่มันเป็นแบบมันเป็น post apocalypse แบบมันคือโลกที่แบบว่า มันมี เขาเรียกไงอ่ะเป็นโรคระบาด เป็นโรคที่แบบ ประหลาด ชนิดหนึ่งซึ่งทำให้มนุษย์เนี่ยมัน เกือบไม่เชิงสูญพันธุ์แต่ว่าประชากรของมนุษย์เนี่ยมันลดลงอย่างมากเลย ประเด็นคือในขณะที่เกิดไอ้โรคระบาดบ้านี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้อีกอย่างนึงก็คือ มนุษย์หรือเด็กที่เป็นลูกครึ่งสัตว์ ซึ่งในหนังเขาเรียกว่าไฮบริด อย่างง่ายๆ ก็คือน้องกัสของเรานั่นเอง ซึ่งเขามีความเป็นลูกครึ่งกวางคือต้องบอกว่ากัสอะเป็นตัวละครที่แบบ มันอาจจะไม่ได้คือร่างกายส่วนหนึ่งของน้องอะมันไม่ได้เป็นกวางเว้ยแต่น้องอะมีหูแล้วก็มีเขาเป็นกวาง แต่ว่านอกจากน้องกัสเนี่ยมันยังมีตัวละครอื่นๆนะยังมีเด็กคนอื่นที่อยู่ในโลกใบนี้ที่เขาเรียกว่าไงเขาเป็นลูกครึ่งสัตว์อยู่ ซึ่งต้องบอกว่าในโลกใบใหม่เนี่ยไอโลกแฟนตาซีที่เป็น post apocalypse เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีกลุ่มคนเว้ยที่แบบ มองว่าไอ้โรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาเพราะไอ้กลุ่มเด็กไฮบริดมันทำให้มันมีการตามล่าเด็กพวกนี้ ไม่รู้ว่าเอาไปฆ่าหรือไปทำอะไรบางอย่างก็ขอให้ไปดูในซีรีส์เอาเอง แต่ด้วยความที่ว่าน้องกัสเนี่ยคุณพ่อของเขาเนี่ยในระหว่างที่ช่วงเกิดความวุ่นวายจากเหตุชุลมุนเรื่องของช่วงที่เรียกว่าไงมีการระบาดแรกๆเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็ได้ทำการเหมือนพากัสเนี่ยไปหลบอยู่ที่ห่างไกลไกลพ้นจากผู้คนแล้วก็เรียกว่าไปหลบอยู่ในป่าแบบอยู่ในระบบปิดไม่มีใครมายุ่งอยู่แบบตั้งแต่กัสเกิดจนกัสเริ่มโตแบบว่าเป็น10ขวบอะนั่นทำให้เหมือนโลกแบบโลกที่อยู่นอก รั้วบ้านรั้วป่าแบบชายป่าของบ้านที่กัสอยู่เนี่ยมันคือแบบมันเป็นแบบเป็นที่ที่แบบคุยกัสก็สงสัยแล้วข้างนอกมันคืออะไรแต่พ่อก็สั่งห้ามกัสไว้เสมอ สุดท้ายไม่ว่าจะห้ามยังไงมันก็จะต้องมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างความสงบทุกอย่างเนี่ยมันพังทลายลงเว้ยและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวละครกัสกับตัวละครอีกตัวนึงที่เป็นตัวละครหลักที่มีชื่อว่า เรียกว่ายังไงดีเขามีฉายาแล้วกันฉายาที่กัสเรียกเขาว่าบิ๊กแมนหรือว่าพี่เบิ้ม ได้มาเจอกันและนี่คือการจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ของกัสและพี่เบิ้มในโลกที่ แบบพังทลายไปแล้วกับกัสที่เปรียบเสมือนว่าเขาเป็นความสดใสอ่ะมันเป็นเด็กอ่ะมันเป็นเด็กที่แบบอยู่ในแบบเขาอยู่ในระบบปิดมาตลอดแล้วเขาแบบเป็นผ้าที่ขาวสะอาดกับตัวละครบิ๊กแมนที่เหมือนแบบเป็นคนที่ผ่านโลกมาผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้วตัวละครนี้ก็ทั้งสองตัวเนี่ยก็จะได้เดินทาง ร่วมกันไปพบเจอกับตัวละครอีกมากมายหลายตัวก็ต้องบอกว่าในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือนอกจากเราจะได้รู้เรื่องราวของตัว บิ๊กแมนการเดินทางของบิ๊กแมนแล้วก็ตัวน้องกัสเนี่ย เรายังจะได้คือมันไม่ได้เล่าแค่เส้นเรื่องเดียวอ่ะมันมีการเล่าเนื้อเรื่องของตัวละครอื่นๆซึ่งเป็นตัวละครสำคัญในซีรีส์นี้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นจะมีเป็นคุณหมอคนนึงซึ่งชื่อว่าดร.สิงห์เนี่ยซึ่งเขาเป็นตัวละครตัวนึงที่แบบเอ้ยเนื้อเรื่องแม่งแยกจากกัส 100% เลยเว้ยเราก็จะงงว่าเอ้ยทำไมมันต้องเล่าตัวละครนี้แต่พอคุณดูไปคุณจะเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวละครนี้มันถึงมีความสำคัญแล้วมันมีความเชื่อมโยงกับน้องกัสอย่างไรบ้าง ต่อไปก็จะมีตัวละครอีกกลุ่มนึงซึ่งเป็นตัวละครที่ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอมี่แล้วตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆในซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเช่นกันซึ่งเอาง่ายๆเราเกริ่นให้คร่าวๆแล้วกันว่าเขาเป็นตัวละครที่ เปิดศูนย์เป็นแบบศูนย์พิทักษ์คอยช่วยเหลือมนุษย์เด็กเขาเรียกไงเด็กไฮบริดที่ยัง ไม่ได้โดนจับตัวไปจากกลุ่ม เรียกเป็นฝั่งร้ายของซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้ซึ่งกลุ่มนี้เขาเรียกตัวเองว่า The Last Man เป็นแบบเหมือนกลุ่มทหารกองกำลังที่แบบว่ามีเป้าหมายบางอย่างโดยผู้นำของกองกำลังนี้คือนายพลแอบบอต General Abbott ก็ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งซีรีส์ที่ นำเสนอได้มีความน่าสนใจในด้านของการนำเสนอเพราะว่าต้องบอกว่าคอนเทนต์ของซีรีส์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นคอนเทนต์ที่เราค่อนข้างคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มีความแอบรุนแรงนะมีความ dark มีความแบบเฮ้ย มันมีความ ไม่น่าจะให้เด็กดูได้แต่ความเจ๋งของมันคือการเซ็นเซอร์คอนเทนต์ของมันคือแบบมันโอเคมันจะมีฉากที่มันเป็นโอเคมีฉากที่มันเป็นการต่อสู้มีฉากฆ่ากันอะไรเงี้ยแต่ซีรีส์เนี่ยก็จะไม่โชว์ให้เห็นเลยว่ามีฉากที่มีเลือดหรือถ้ามันเป็นฉากที่มีความรุนแรงอะไรบางอย่างเขาก็จะมีการใช้มุมกล้องมีการใช้แบบ เขาเรียกไงอ่ะเป็นเหมือนในเชิงสัญลักษณ์หรือว่าโอเคสมมติถ้ามีตัวละครที่จะโดนฆ่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เห็นฉากฆ่าโดยตรงอาจจะได้ยินแค่เสียงซึ่งนั่นก็ทำให้คนดูเข้าใจว่าโอเคตัวละครนี้มันตายนะหรือเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครตัวนั้นๆโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องโชว์แบบว่าเป็นแบบ เลือดออกมาหรือโชว์ให้เราเห็นว่ามันมีความรุนแรงมันทำให้เรียกว่ายังไงเดี๋ยวแล้วว่ามันคนทำอ่ะค่อนข้างเก่งมากในเรื่องของการเซ็นเซอร์คอนเทนต์ในขณะเดียวกันก็ยังนำเสนอคอนเทนต์ว่าโลกใบนี้มันมีความโหดร้ายนะต้องพูดว่าคอนเทนต์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะโหดร้ายยังไงก็ตามมันมีความ dark ยังไงก็ตาม คอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยถูกฉาบไปด้วยความที่แบบ ด้วยความสดใสของตัวละคร กัสถ้าทุกคุณได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมว่าใครๆหลายๆคนน่าจะหลงรักเสน่ห์ความน่ารักของน้องกัส
Please, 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 please.
No. No. Fine, fine.
เพราะน้องกัสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบใสแบบโคตรใสโลกแบบโลกสวยเพราะจังว่าเนาะน้องกัสเขาแบบไม่เคยออกไปเจอโลกภายนอกแบบเป็นตัวละครที่แบบใสสะอาดขาวสะอาดมาก ซึ่ง เราก็จะได้เห็นแบบการเติบโตของตัวละครทั้งสองอย่างตัวละครบิ๊กแมนที่เหมือนเขาจะมีปมอะไรบางอย่างในใจแล้วเขาพอเขาเจอตัวละครกัสเขาก็ได้เหมือนได้คลายปมของตัวเองได้เติบโตขึ้นในขณะเดียวกันตัวละครกัสเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นเช่นเดียวกันเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งเราว่ามันคือหัวใจหลักของตัวซีรีส์เรื่องนี้เลยและนั่นคือทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นหนึ่งซีรีส์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสนะเราแนะนำให้ดูเลยเป็นหนึ่งซีรีส์ที่น่าโดนน่าดูแล้วก็จบไปแล้วกับการป้ายยาของเราในวันนี้กับซีรีส์ Sweet Tooth ก็ต้องพูดว่าตอนนี้เนี่ยตัวซีรีส์ Sweet Tooth เนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ใน Netflix ได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เรียกว่ายังไงดีเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เราค่อนข้างแนะนำเลยว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างก็ขอให้ไปได้ขอให้ไปโดนกันเป็นหนึ่งซีรีส์สนุกมากๆแล้วก็บอกเลยว่าตอนจบซีซั่นเป็นอะไรที่แบบโอ้ยแม่งต้อง เมื่อไหร่ซีซั่น2จะมาวะแบบนั้นเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ตามสะดวกเลยครับแล้วก็สำหรับการป้ายยาครั้งหน้าของเราก็เอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย